มาแล้วโอเค คลิปที่สาม โอ๊ย ต่ออีกแล้ว
ต่อจากเมื่อกี้เลย
<laughs>
ต่อต่อจากต่อจากเมื่อกี้วิเดียว
คือมันไม่ให้ <laughs> ไม่ไม่ให้เราผ่านเลย นอกจากจะหมดเวลาแล้วเราไม่ผ่านเราถึงจะออกไปได้นะครับเพราะ
เรียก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 ว่าเรียกว่าเอ่อเรียกว่าที่ปราบเซียนเลยดีกว่า
เออเกมปรับเปลี่ยนอ้าวถอยหลังก็ตกอีกเออกำ ทำล็อกเราด้วยเห็นทำล็อกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมเรานี่มันโดดไม่เก่งเลยวะ ไม่ถึง
เราจำแมปได้จนจะจะโดดต่อเนื่องได้นะ
เราก็จำแมปได้ไงแต่ว่าโหลดไม่ถึงไงประเด็น
มันขึ้นกันไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง
จังไดก็บ่รู้
เอาจริงนะนี่เล่นมุกอะ
โอ้ย
แล้วก็ตก
คนฝรั่งนี่มันก็ช่างคิดเนาะเอ้ยแล้วมันกระโดดไปได้ยังไงเนี่ยพึบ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 เลย
เราก็เคยโดดไปได้นะแล้วก็ตก
นั่นไงไม่ถึง
ซึ่ง ตอนนี้เราโหลดไปได้ยังไง
โอ้ใคร
อ๋อเฮ้ยเราชนะ
อ้าว ชนะไปแล้วอ่ะ
เราชนะไปแล้วอ่ะ
อ่ะ ใครอยากมาเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวเราให้ ไอ พี ไว้ใต้ลิงก์ เอ้ย ใต้คลิป <laughs> เออ อันนี้
แต่ละคลิปต้องต้องก๊อปปี้ระหว่าง ก๊อปปี้วางก๊อปปี้วาง
อ้าว หลุด หลุดเข้าใหม่ เฮ้ย จะจะรู้ไหมเนี่ย
แย่
แป๊บหนึ่ง ขอหยุดคลิปแป๊บ โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้มันหลุดไง เราก็เลยต้องล็อกอิน เดี๋ยว เดี๋ยวพวกยูรู้กันว่ารหัส I คือรหัสอะไร มาเปลี่ยนเกมครับ เล่น Super Jump เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เปลี่ยนด่านดีไหม อันสอง อันสอง อันสอง
มีมีออฟฟิศกับซอฟต์แวร์ เข้าออฟฟิศเฉยเลย อ่ะรอสองร้อยนาทีเอ้ยสองร้อยวิสองร้อยนาทีตาย
อ่ะ ระหว่างรอเราก็จะมาอะไรดี อันนี้ยังอยู่ใน เอ่อ อะไรนะ เกมแรกอยู่ เอ้ย ยังอยู่ในคลิปแรกอยู่นะ แต่เป็นสามตอน เราขอหยุดคลิปก่อนเนอร์ เดี๋ยวพอใกล้ๆเริ่มเราจะ เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใกล้ๆเริ่มเราจะมาเปิดให้ดูต่อ ไป หยุด สาม สี่ โอ โอเค
คนดูคนถัด
เริ่มคลิปแล้ว คือเมื่อกี้ห้องมันไม่มีคนไง ก็เลยมัน ก็เลยไม่เริ่ม
แล้วก็ทีนี้ก็ไป
ด่านนี้ ด่านนี้ไปยังไงวะ
นี้ไปตรง ไปไปหลังนี้ไปหลังนี้ แล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้
ตั้งไหนวะ
แบบนี้ จำแบบมัน
ตรงไหนยังไม่มีอ่ะ หาไม่เจอ ทำล็อก ทำล็อกกลับมารับหน่อย ลง ลงพื้นแล้วกลับมารับหน่อย
ฮะ จะให้กลับไปอีกเหรอ
<laughs> อ้าว อ้าว กระโดดกันได้แล้ว อ้าว ได้แล้ว ไม่ต้องละ เจอทางละ ขึ้น เข้ารถไฟได้แล้วนะครับผม เจอบันได อ้าว ขึ้น
ไอ้พวกนี้มันเก่งซอฟต์แวร์ยังวะ
ไอ้พวกนี้มันเหมือนมันแบบเล่นซอฟต์แวร์ได้ไงแบบอะไรอะเคยเล่นว่าซอฟต์แวร์เออ
เคยเคยเคยแต่ไม่เคยเล่นนะไหมครับ
ฟืบนั่นไงกู คือกูต้องไปยังไง อะลง
ก็ไปมั่วๆแล้วก็เดินตามฝรั่งเขาอะ
นั่นไงเริ่มใหม่ นั่นไงเริ่มใหม่ ชัดเจน
เออ
เมื่อกี้คือผิดทาง
ใช่ ดังแล้วก็จะเริ่มใหม่
คือเราจะไปทางไหนมันมีสองทาง รถไฟเขียวหรือรถไฟชมพู
เดินทาง
อ๋อตรงนี้ตรงเกาะกลางมันไปได้ มันมีทางตรงนี้อยู่เออรู้แล้ว แล้วก็ขึ้นไปบนรถไฟเขียวหรือรถไฟเฮ้ยขึ้นรถไฟชมพูดีกว่าสวยดี
ทีนี้มันมีคนไปถึงจะถึงแล้วอะ
ด้านนี้มันเหมือนมันง่ายอ้าว
นั่นไง
อะไรวะทำไมอันนี้มันจบง่ายจัง
เฮ้ยจะถึงจะถึงรถไฟแล้วอ่ะจะถึงรถไฟคันสุดท้ายแล้วอะไรวะ
เราก็จะถึงแล้วเหมือนกัน โอเค คลิปนี้จบดีไหมจบคลิปนี้
เดี๋ยวกันเกมสุดท้ายเถอะขอร้อง
เออเดี๋ยวเล่นเร็วกันอีกเกมหนึ่งบ๊ายบายไปคลิปหน้านะโอเค